Wow.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของโจอย่างเป็นทางการนะครับตบมือ ประเดิมคลิปแรกนะครับของเราด้วยการสอนทำขนม ขนมที่จะมาสอนทำในวันนี้ก็คือเค้กกล้วยหอมนะครับ ซึ่งเค้กกล้วยหอมสูตรเนี้ยมันอร่อยมากจริงๆนะโจทำขายประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบและทำขายกี่รอบก็ขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีออเดอร์มาอยู่นะ มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองทำตามแล้วก็ลองทำชิมทำขายได้นะครับ ส่วนผสมและขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ผสมแป้งนะครับ แป้งเค้กนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา แล้วก็ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา ร่อนรวมกันสองรอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรานำกล้วยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับ แป้งเท่าไหร่กล้วยเท่านั้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม มาบดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่นี่เลย กลิ่นวานิลานะครับ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็นำไปพักไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำ เอส พี นะครับ หนึ่งช้อนชานะครับ ป้ายลงไปในตะในตะกร้อมือของเราเลย ป้ายลงไป หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ ใส่เนยนะครับ อันนี้เราใช้เนยจืดนะครับ ใช้เนยจืด อยู่ที่ สี่สิบ กรัม เราก็ตีให้เข้ากัน กับ เอส พี นะครับ ตีส่วนผสมให้เข้ากัน อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันนะครับ เราก็ใส่เกลือนะครับ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วตีส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอตีเข้ากันนะครับ จนเนยขึ้นฟูนะครับ แล้วน้ำตาลละลายนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไปทีละฟองนะครับ ใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะครับ ใส่ลงไปทีละฟอง แล้วก็ค่อยๆตีนะครับ ค่อยๆตีให้ส่วนผสมเข้ากันนะ ใส่ลงไปทีละฟอง ใช้ไข่ไก่สองฟองนะครับ อ่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ พอไข่กับส่วนผสมเนยน้ำตาลเกลือที่เราตีให้มันเข้ากันแล้วใช่ไหมครับเราก็ร่อนใส่แป้งที่ร่อนทิ้งไว้ลงไปนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็คนนะครับ คนให้แป้งเข้ากับส่วนผสมที่เราตีเอาไว้นะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ต้องคนจนแบบแป้งขาวๆนี่มันหมดไปนะครับ ไม่งั้น ส่วนผสมเราจะไม่เข้ากันแล้วแป้งเราก็จะเป็นไตนะครับ ก็จะทำให้ขนมเราไม่อร่อย จากนั้นนะครับ พอแป้งมันเข้ากับส่วนผสมที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เราก็ทยอยใส่น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันลงไป หนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะครับ น้ำมันนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่นมข้นจืดนะครับ หกสิบกรัมลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็ใส่นี่เลย กล้วยหอมที่เราบดไว้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่น้องลงไปเลย ก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันเลยนะ เป็นไงบ้างครับกับวิธีการทำเค้กกล้วยหอมสูตรนี้ของโจนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อ่าอยากให้โจทำขนมสูตรไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อโจมีคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ช่องของโจนะครับก็จะไม่จำเป็นต้องแบบทำขนมนะ แต่ขนมก็แบบจะเป็นเมนหลักนะ เพราะว่าจะชอบทำขนมนะครับ ก็จะจะมีเอ่อการใช้ชีวิตยังไง เป็นมายังไง นู่นนี่นั่นของโจมากมายนะครับ ฝากกดติดตามชีวิตโจด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอให้อร่อยกับเค้กกล้วยหอมนะครับ